เปิดคอลเลกชัน Waking Bee by หมากคิมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เชิญพี่ๆทุกคนเลยมาที่ flagship store อันใหม่ของเราด้วยค่ะ ที่ Central ลาดพร้าว
เป็นไงบ้าง
คอลเลคชันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
รักคอลเลคชันนี้สำหรับเรา
โอ้ยตื่นเต้นมากตั้งแต่แบบว่าหมากกับคิมแบบเออเออยอมมาเป็น
เรา
co-designer แล้วค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเขาอะเป็น inspiration ของการออกกำลังกาย
อืม
active lifestyle เดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นความตั้งใจของแบรนด์อยู่แล้วที่แบบอยากจะ launch collection ที่เป็นผู้ชาย แล้วก็ให้กลุ่มลูกค้าเนี่ยครอบคลุมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว detail ในนั้นนะเขาแบบใส่ไว้แน่น
เออเขา detail
ใช่เขาใส่
มาก
จุก
ไว้ทุกอย่างทุกจุดเลยคือเขาอินมากพอแบบพอเขาตอบรับปุ๊บเราก็คือทีมงานก็คือกรี๊ดกันมากๆ
อืม
แล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆเลย
ค่ะเป็นเป็นแบบว่าคอลเลคชันคู่รักไหมคะไหนๆก็
ก็อะไรอย่างนั้นเพราะเต้าคิดว่าการเอ่อออกไปผจญภัยหรือแม้แต่การออกกำลังกายอ่ะถ้าเรามี partner ที่ดีอ่ะจะยิ่งช่วยแบบบิวให้เรามีแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นไปออกกำลังกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยิ่งแบบบวกกับเสื้อผ้าดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งทำให้เราแบบ นะ
คือเขิมนะ
มันมีมันมีแรงสู้ใช่ค่ะ
เออ
ดูเหมือนเสื้อผ้าสวยแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะตื่นใส่ขึ้นไปออกกำลังกาย
เด็กก็ตื่นมาใส่ทัน
ใช่อยากใส่ออกไปแบบอวดโลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ฝากฝากไว้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Collection Waking Bee by หมากคิมนะคะ
จะขยายอะไรไปอีกเยอะแยะมากมายไหมเหมือนมันมันกำลังไปได้ดี
คือความตั้งใจอ่ะเรา launch collection ที่เป็น travel กับ outdoor ก่อน แล้วก็จะมี swimwear ที่เป็นของผู้หญิงด้วยเนาะคะ ซึ่งเดี๋ยวมี drop ต่อไปอ่ะก็จะมี active wear ซึ่งใครที่แบบอยากจะแบบ มีหุ่นดีๆ แบบพี่หมากพี่คิม แล้วก็อยากรู้ว่าเขาดีไซน์ออกมาเป็นในรูปแบบไหนบ้างก็อยากให้รอติดตามด้วยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีออกมาอีก
ใช่เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอีกล็อตหนึ่งค่ะ ก็อยากอยากให้ฝากติดตามกันทั้งคอลเลกชัน
เขาไปอะไร
เป็นนัก ธุรกิจ
Waking Bee by หมากคิมเลย
นักธุรกิจสาว
เป็นนักธุรกิจแล้วเลยอีกหนึ่งขา
ก็ไม่ขนาดนั้นก็มันก็เป็นความชอบของเราด้วย
โอ้โห
เรารู้สึกว่าแบบการที่ได้มาทำตรงนี้แล้วเราสนุกด้วยค่ะ
อาจจะไม่คุ้นหน้า เขาใจดีนะ
เป็นเนตยากไหมคะระหว่าง
เราทางออกแบบ
การเป็นนักแสดงกับนักธุรกิจอะไรเงี้ย
ไม่เลยค่ะ ก็เป็นตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นแฟนคลับ
อาจจะ ตั้งใจฟังมาก
คอยเชียร์ใช่คือแบบตอนคือเป็นบรรยากาศเดียวกับตอนไปถ่ายถ่ายแบบเลย คือเราก็แบบโอ๊ยแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป้าหมายของการเป็นนักธุรกิจคืออะไรอะแต้ว
เป็นแบบซี อี โอ
เอ อแต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้ว่ากว่าจะ มีคอลเลกชันหรือว่ามี Product ออกมาเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็สนุก
ยากไหมล่ะ
ไม่ยากสนุกดีไม่ยากแหละไม่ยาก
ถ้าพี่ถามว่าหวังใจแบบว่าเป็นซี อี โอร้อยล้านอะไรอย่างงี้ไหมเออ
ซี โอร้อยล้านพันล้านนี้
โอ้ยไม่อยากไปเรียก ซี อี โอ เลยเราก็คือคนทำงานคนหนึ่งซึ่งต้องรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันก็ challenge เราไปอีกในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คอยปรึกษาผู้ชายยังไงไหม
ผู้ชายเหรอคะเออ
ค่ะ support support ไหมคะวันนี้อยู่ไหนคะเออ
ไปไหนผู้ชายไปไหนเดี๋ยววันนี้ไม่มาเนี่ย
ก็ ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ ก็เราก็ทำงานกันเป็นทีมเนาะมันก็เป็นแบบคนละ feel กัน
อืม จริงๆ
คอลเลคชันนี้มีเสื้อของผู้ชายด้วยพี่จะว่าไงบ้างคะแบบจะลองใส่บ้างไหมเอ่ย
จริงๆก็เออหลายๆคนที่ที่เป็นแบบแฟนคลับ Waking Bee อะค่ะ ก็ถามมาตลอดว่าจะมีคอลเลกชันผู้ชายออกมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ก็พร้อมแล้ว มีทั้งแบบที่เป็น Travel Outdoor แล้วก็ Active Wear เลยก็อยากให้เอ่อสาวๆ introduce เพื่อนๆผู้ชายนะคะ หรือว่าเป็นแบบคู่รักก็ได้ให้มาออกกำลังกายด้วยกัน แล้วก็มาช้อปปิ้งที่ Waking Bee
จริงๆ step ชีวิตของแต้วคือนอกจากนักแสดงแล้วแต้วยังคิดไหมคะว่าอนาคตมันอาจจะแบบผันตัวไปเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวไปเลยอะไรแบบนี้
ก็คือยังไม่ไม่ได้อยากเรียกว่าเต็มตัวเนอะเพราะเรารู้สึกว่าหลายๆอย่างเรามี part ที่เราทำได้ไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนการที่เราแบบได้
อืม
shift ไปทำอย่างนู่นอย่างนี้มันก็เป็นการเบรกจากงานแต่ละรูปแบบของเราวันไหนแบบเรารู้สึกแบบเรา burnout กับการแสดงเราก็อาจจะมาแบบทำงานที่เป็นธุรกิจหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสลับกันไป
อืม ตอนตอนนี้ทำอยู่กี่อย่างอะคะแต้วธุรกิจ
เอ่อก็มีเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ health ออกกำลังกายก็จะมี
อืม
เปิด มี
Waking Bee มีโปรตีนมีอะไรประมาณเนี้ย
อสังหายังทำอยู่
ใช่ใช่ทำค่ะ
ก็ยังทำอยู่เป็นยังไงบ้างคะอสังหา
ก็ดีค่ะ อันนั้นก็ไปได้ดีมากๆค่ะ
เออๆก็คือ
เตรียมวาง
เปิด project ใหม่ๆมีใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยเหมือนกันกับกับอสังหาถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างที่อยู่ในการก่อสร้างอยู่ก็น่าจะเสร็จแบบเป็นรูปเป็นร่างเลยปลายปีนี้ค่ะ
เออเขาว่ากลายเป็นเจ้าแม่ไปแล้วแบบว่า
ไม่ไม่โซแม่หรอกโอ้ไม่เลยก็ก็เรียนรู้วันต่อวันนะคะ
เบอร์ใหญ่ไปเลย อืม
แบ่งเวลายังไงอ่ะ
เวลา
เออก็มันก็โอเคอยู่นะ เราก็มีทีมที่เก่งอย่าง Waking Bee เนี่ยทุกคนก็เป็นเอ่อ director ที่แบบ run ทุกอย่างเราก็ดูในส่วนของการแบบทำแบบ พี อาร์ อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อสักครู่เห็นเชียร์มากเลยคู่นี้แบบตั้งใจฟังมากแต้ว
ใช่
โอ้
เธออินไหมเธออินไหม
อินไหมเห็น
อินไหมล่ะ
เออ
เออ
เห็นรูปงานแต่งเขาอินไหมเรายังอินเลย
อินกันไหมล่ะ ใช่อินอินอินแล้วก็รู้สึกว่าแบบน่ารักอ่ะแล้วเขาดูแบบเป็นกำลังใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยยิ่งตอนไปถ่ายแบบแบบโอ้ทำไมมันร้อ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 นที่ตานิดๆอะไรอย่างเงี้ย
อา
เออ
เออเป็น
ใช่
inspire สำหรับงานเราไหมคะคิดเผื่อเผื่อไว้ว่าเอ้ยงานฉันจะยังไง
ยังไม่ยังไม่คิดเลยค่ะก็เท่าที่ฟังแล้วก็รู้สึกแบบโหมัน detail เยอะมากเลยแต่แต่ว่าถ้าเราวันถ้าเรามีความรักอะอะไรมันก็จะแบบทำให้ทุกอย่างแบบ มีแรงสู้
อา
แน่นอน
อยากจะจัดต่างประเทศหรือที่ไทยดีคะงานเรา
อุ้ย กับใครก่อนดีกว่า
เอ้ย
อ้าว
อ๋อแสดงว่ามีคุยกันเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่มีค่ะไม่มีไม่ได้คุยอะไรค่ะ
แต่หลายคนก็อยากเห็นนะว่างานแต้วเป็นยังไง
อะไรนะ อะไรนะ
อยากหลายคนก็อยากเห็นงานของแต้วแล้ว
งานงานของแต้วจะเป็นยังไง
เออนั่นน่ะสิเราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูค่ะ
เวลาสมมติเพื่อนๆแต่งงานอะไรเงี้ยมันมี moment ขึ้นมาว่าเอ้ยแบบหรือว่าเราก็ถึงเวลาเราแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีมี
ก็ไม่นะ เรารู้สึกว่าแต่ละคนก็มีแบบไทม์ไลน์ของที่เหมาะของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงอะ
ตอนนี้มันก็เป็นในเรื่องของการแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปก่อนใช่
งานเลยงานอย่างเดียว
ก็งานแล้วก็ใช้ชีวิตแหละ แต่ว่ามันก็แบบแบบไม่ได้ไม่ได้แบบไปโฟกัสที่ว่าแบบเมื่อไหร่หรืออะไรขนาดนั้น แต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติของมันเนาะ
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือ happy ดี
happy ดีค่ะ
แต่เหมือนอะไรก็จะสังเกตว่าพักหลังแต้วไม่ค่อยลงรูปคู่แล้ว
ก็ลงบ้างนะคะ อย่างเนี่ยก็มีตั้งใจจะลงอยู่ แต่ว่ายังยังไม่ได้มี
ไม่
ตั้งใจจะ
โอกาส <laughs> ก็เลยจะลงอยู่บ้าง
ลง
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงเดี๋ยว
คือคนอาจจะเห็นว่า
เออ
ลงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เหมือนที่ผ่านมาอาจจะแบบเห็นแบบถี่ ๆ ไง แต่แบบช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็น
อ๋อ ก็อย่างที่บอกอาจจะแบบเหมือนเราก็ค่อนข้างมีเนี่ยงานหลายอย่างที่ต้องโฟกัสด้วย
เจอกันบ่อย
อืม
บ่อยนะคะ ก็
แต่แค่อาจจะไม่ได้แบบลงรูป
ใช่ อาจจะไม่ได้ลงแบบว่ารูปใน ไอ จี แต่ก็มีใน story บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังอยู่ยังมีอยู่ยังมีให้เห็นอยู่
อา อา ยังหวานเหมือนเดิม ว่างั้นเถอะ
ก็ก็หวานอยู่ค่ะ
เออ
สาม
ไม่อยากจะพูดขนาดนั้น
สามปีแล้วก็ยังคลั่งรักกันเหมือนเดิม
ก็ดีค่ะก็
เออ
อืม ๆ
ของแต้วยังมันต้องรออะไรให้ถึงแบบความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรที่ติดอยู่สำหรับเราว่าอยากจะแต่งงาน
เออไม่รู้สิแต่ว่ามันไม่ได้แบบพูดออกมาเป็นคำได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็นแบบหลาย ๆ อย่างที่มันจะต้องลงตัวในหลาย ๆ ด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือทั้งของเราและของเขาหรือว่าเฉพาะของเรา
ก็ทั้งคู่แหละเราว่า
แต่ว่าความพร้อมมีจริง เพราะบางคนบอกว่า จริง ๆ แล้วเรื่องพร้อมอาจจะไม่มีจริงก็ได้ แบบแค่เรา เราอาจจะยังไม่แบบ ไม่ได้ ไม่ได้ลองหรือเปล่า
อืมมันแต่ว่ามันเหมือนแบบเป็นอะไรที่เราไม่ได้ control ได้ขนาดนั้นนะมันต้องหลาย ๆ องค์ประกอบอย่างที่ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบแบบถึงเราจะพร้อมหรืออะไรยังไง มันก็ไม่ไม่ใช่แค่แบบปัจจัยเดียวเนาะมันก็ต้องไปด้วยกัน
ไม่ได้ว่ารอให้พี่ๆเขาแต่งก่อนอะไรอย่างนี้
ไม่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 
ไม่เกี่ยวใครก่อนก็ได้แต่อยู่ที่
อา
ค่ะ
เรา
อยู่ที่เรา
ใช่ค่ะ อยู่ที่ความลงตัว
อ๋อรอไปก่อน
รอรอไปก่อนไม่ไม่ได้รอก็ใช้ชีวิตค่ะ
<chuckles>
อ
ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
า โอเค